สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวดวงดาวนิคาโมนะคะวันนี้จะมาสอนการทำที่คั่นหนังสือจากหลอดดูดน้ำนะคะค่ะมาดูอุปกรณ์เราเลยนะคะอุปกรณ์ของเราก็จะมีหลอดดูดน้ำกระดาษไข กรรไกร และเตารีดค่ะค่ะขั้นตอนแรกที่เราจะทำนะคะคือเราจะตัดหลอดดูดน้ำนะคะ ให้เป็นขนาดเล็กๆขนาดเล็กๆนะคะ จะตัดขนาดเล็กๆเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำ หลอดดูดน้ำที่เราตัดเล็กๆนี้มานะคะเราก็จะมาจัดทรง ตามที่เราต้องการที่จะให้มันเป็นรูปร่างลักษณะยังไงนะคะเสร็จแล้วพอเราได้ที่แล้วนะคะทำได้ที่แล้วนะคะเราก็จะเอากระดาษไขนะคะมาวางทับ เสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะก็ มารีดทับค่ะ ด้วยความร้อนนะคะ พอที่จะให้หลอดดูดน้ำข้างในละลายนะคะ ละลายติดกันเสร็จแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะแกะค่ะ แกะออกจากกระดาษไขนะคะ ค่ะก็จะได้มารูปร่างลักษณะอย่างนี้ค่ะเราก็ได้แล้วนะคะที่คั่นหนังสือจากหลอดดูดน้ำสีสันสวยงามค่ะค่ะดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ